สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำคลิปโอนเหรียญจาก dero ไป bitkub นะครับ เราเข้ามาหน้าหลักของ dero แล้วนะครับ ให้เราไปที่ดูที่ขีดสามขีดนะครับ ขีดสามขีดแล้วเรากดเข้าไป แล้วเราก็ไปที่กระเป๋านะครับ ไปที่กระเป๋า แล้วกดเบิก วันนี้เราจะเป็นการโอนภายนอกนะครับ ไม่ได้การโอนภายใน ฉะนั้นเราจะใช้ เราจะใช้ Network บี อี พี ยี่สิบ เท่านั้นนะครับผม หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่เราจะเปลี่ยนเงินก็คือเราจะใช้เงินอยู่ที่ สองร้อย นะครับ จากนั้นมาที่อยู่นะครับ มาดูที่ที่ที่อยู่ของที่เราจะส่งไปนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ bitkub นะครับ ไปที่ bitkub แล้วไป Copy เอาที่อยู่ที่ bitkub นะครับ โอเค หลังจากนั้นเข้ามาที่ bitkub เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามาหน้าหลัก แล้วก็หลังจากนั้นเราไปที่กระเป๋านะครับ ไปกระเป๋า แล้วเราก็เลื่อนมา ตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะเปลี่ยน เราจะโอนเหรียญอะไรครับ เราจะโอนเหรียญ usdt หลังจากนั้นก็กดฝากเลยนะครับ กดฝากเลย หลังจากรอ เชนที่เราจะเปลี่ยนนะครับก็คือ บี อี พี ยี่สิบ เท่านั้นนะครับผมหลังจากนั้นกดมานะครับ แล้วก็กดไปที่ บี อี พี ยี่สิบ หลังจากนั้นโค้ดขึ้นมาเราเรา copy นะครับ เราจะ copy ไปใส่ที่อยู่ของ dero ของเรานะครับผม พอเราจะโอนมาที่ bitkub กลับมาเราก็มาวาง คิว อาร์ Code ตรงนั้นใส่ให้เราตรวจดีๆก่อนนะครับ ให้มันตรงกันไหม เพราะขั้นตอนตรงนี้สำคัญมากนะครับ โอเค แล้วเราก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเราก็ไปต่อนะครับ เราก็กลับมาตรงนี้เรามาดูจริงๆตรงนี้เราจะใส่บันทึกก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ท่านั้นก็กดเบิกนะครับผม เราก็ไปที่ Alti นะครับ เพื่อจะเอารหัส Alti ของเรา ตรงนี้โอเค ไป Alti กลับมาที่ dero นะครับ นั้นกดวางใส่ แล้วก็กดเบิกเลยนะครับ คราวนี้กดเบิกเลย โอเค ขั้นตอนเป็นอันที่สิ้นสุดของการโอน usdt จาก dero ไปสู่ bitkub นะครับ นั่นก็เสร็จเรียบร้อย ฉะนั้นวันนี้ก็ อี พี นี้นะครับก็เป็นการอันสิ้นสุดนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม